เบิ้ลนะครับธีรยุทธ์สินเจริญครับรถผม BMW นะฮะรุ่น 1602 ครับเป็นรถคลาสสิกนะครับเป็นรถเก่าเอามาทำใหม่ตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ 100% นะฮะ เวลาที่เรา แต่งรถออกมาเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันชัดเจนที่สุดก็คือความคลาสสิกสภาพของรถที่มันสมบูรณ์ที่สุด 100% นะครับ ปกติรถคลาสสิกเขาจะไม่ค่อยติดฟิล์มกันนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะให้มันค่อนข้างเคลียร์ใสโชว์ความดั้งเดิมของภายในนะฮะต้องทนร้อนแต่ถ้าทนร้อนไม่ได้ก็ต้องหาฟิล์มที่สามารถที่จะช่วยในการป้องกันความร้อนได้โดยติดในความใสที่น้อยที่สุดนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้รถคลาสสิกส่วนมากครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องหารีวิวสอบถามเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงนะครับข้อมูลที่ได้มาถือว่าเป็นข้อมูลที่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยนะคือนอกจากฟิล์มปกติที่มันจะต้องกันรังสี UV แล้วนะฮะ สิ่งสำคัญนอกเหนือจาก UV นั่นก็คือแสงอินฟราเรดแสงอินฟราเรดนี่แหละที่มันทำให้เราเนี่ยแสบร้อนเป็นตัวการสำคัญ หลังจากที่ไปเปรียบเทียบมาแล้วเนี่ยฟิล์ม EcoBlue เนี่ยมี คุณสมบัติในการที่จะป้องกันแสงอินฟราเรดได้สูงสุดในคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิก ผมก็เลยเลือกฟิล์ม EcoBlue นะครับ หนึ่งข้อมูล สองคำยืนยันจากเรียกปากต่อปากนะ เพื่อนๆที่ใช้ก็ยืนยันว่าเฮ้ย ถึงแม้จะเป็นฟิล์มน้องใหม่เป็นฟิล์มใหม่ตอนแรกผมก็ยังติดอยู่เหมือนกันแต่บางทีเราก็ต้องเปิดใจนะฮะเพื่อนบอกว่าต้องลองใช้เพราะว่ามันได้ผลจริงๆเพราะเพื่อนๆก็ใช้กันเขาติดฟิล์มใสเหมือนกันและแน่นอนการเปิดใจรับสิ่งใหม่มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ลองทดลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างคำตอบที่เราได้ทดลองเองเนี่ยมันเป็นคำตอบที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับ ผมก็อยากจะชวนสำหรับใครที่ใช้รถเก่ารถคลาสสิกนะครับ ที่อยากจะคงความสวยให้กับรถของเราอยากจะได้ฟิล์มที่สามารถที่จะป้องกันมะเร็งผิวหนังป้องกัน UV ป้องกันรังสีอินฟราเรดแล้วเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าหนึ่งในแบรนด์อันดับต้นๆในตอนนี้เลยต้องเป็น EcoBlue และที่สำคัญก็คือราคาไม่แพง ติดฟิล์มดี EcoBlue นะฮะสมชื่อนะ มันดีจริงๆ